หนึ่งก็คืออาจจะเป็นส่วนผสมที่มันไม่ได้สัดส่วนนะคะ อาจจะแบบเพราะว่าน้ำตาลน้อยเกินไป ไข่ขาวเยอะเกินไป ทำให้ส่วนผสมเนี่ยพอเวลาตีอ่ะมันมีความที่เหลวเกิน ปัญหาข้อที่สองเลยนะคะ วิธีการบีบบัตเตอร์ครีมเนี่ย เวลาตักบัตเตอร์ครีมใส่เข้าไปในถุงบีบก็คือเราต้องไล่ฟองอากาศที่อยู่ในถุงเนี่ยจนหมดก่อนที่เราจะบีบ ไม่งั้นเวลาเราบีบเนี่ยมันก็จะแตกเปาะเปาะเปาะทำให้ตัวดอกไม้หรือว่าตัวบัตเตอร์ครีมที่เราบีบออกมาเนี่ยไม่สวยงาม
มันสังเกตได้นะคะ เหมือนมีเสียงตดออกมา จ <laughs> ริงๆนะมันเหมือนเสียงเหมือนมีเสียงตดออกมาจาก piping bag อะค่ะ มันจะพุดพุดอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ข้อที่สามนะคะก็คือที่มิ้งได้พูดไปตอนขั้นตอนสุดท้ายของการตีก็คือ speed ในการตีเนี่ยไม่เหมาะสม บางคนอาจจะตีแบบแรงเกินไป ใช้ speed ที่สูงเกินไปเพราะว่าอยากทำให้เสร็จเร็ว การที่เราใช้ speed ที่สูงเกินไปเนี่ยมันเหมือนเป็นการเพิ่มฟองอากาศเข้าไปในตัวบัตเตอร์ครีมอะค่ะ เพราะฉะนั้นระดับในการตีที่ดีที่สุดก็คือตีในระดับ medium ลดลงมาในระดับต่ำสุด ก่อนตักใส่ถุงใช้ปลายยางอะค่ะ ค่อยๆปาดให้มันเรียบก่อนที่จะตักใส่ใน piping bag เพื่อเป็นการลดฟองอากาศอีกทีนึงค่ะ
และข้อสุดท้ายที่เป็นสาเหตุก็คือเวลาในการตีที่ไม่เหมาะสมนะคะ ซึ่งอันนี้เราเองก็ยังไม่แน่ใจนะ แต่เราแค่คิดว่ามันเป็นไปได้ใช่ไหมคะ
อืมเรื่องเวลาของการตีที่ไม่เหมาะสมเนี่ยเราอาจจะสังเกตได้จากการที่เนื้อของครีมเนี่ยมีเนื้อสัมผัสอย่างที่เราต้องการและสีเนี่ยมีสีที่มีลักษณะเกือบจะขาวแต่ไม่ขาว เพราะฉะนั้นถ้าเราได้อย่างที่เราต้องการแล้วเราก็คือควรที่จะหยุดทันที
หยุด
เพราะว่ามันอาจจะแบบทำให้เราตีจน overwork มากเกินไปอาจจะทำให้เนื้อครีมของเราเนี่ยแยกชั้นค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของมิ้งนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กินกะกู๋ ทำเรื่องในครัวให้เป็นเรื่องหมูหมูไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย